เครื่องต้นแบบที่เราได้ทำขึ้นมานี่นะครับเป็นสามใบตัดนะครับ คือเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนนะครับ หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยนำไปทำตามนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ สามใบตัดเนี่ยเพราะว่าต้องการให้มีพื้นที่หน้าตัดที่กว้างขึ้นในการเข็นเดินหนึ่งครั้งเนี่ยตัดเป็นพื้นที่หน้ากว้างได้ 90 เซนถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าทั่วไปเนี่ย ใบตัดของรถตัดหญ้านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 45-50 เซนติเมตรนะครับช่วยประหยัดแรงในการตัดนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาในการตัดลง บุคลากรในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเนี่ยมีการตัดหญ้ากันอยู่ตลอดเวลานะครับแค่ขนาดเราเดินผ่านเนี่ยเราก็ได้กลิ่นของควันท่อไอเสีย แล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นกับเครื่องตัดหญ้านะครับผมก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับรถตัดหญ้านะครับว่าก๊าซที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเป็นอันตรายนะครับนอกจากนั้นนะครับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มันยังจับตัวกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงของเรานะครับได้ไวกว่าออกซิเจนถึง 200 เท่านะครับเวลาที่เราตัดเครื่องตัดหญ้าพวกนี้ไปมากๆนะครับจะทำให้เกิดรู้สึกอ่อนเพลียนะครับ การขับเคลื่อนมอเตอร์ให้ใบตัดหญ้าเนี่ยตัดได้นะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราได้มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นพลังงานที่เราสามารถหาได้นะครับที่ไหนก็ได้บนโลกที่มีแดดเป็นพลังงานที่สะอาดมันไม่มีมลพิษและคุ้มค่ามากนะครับเมื่อเทียบกับพลังงานที่เราต้องไปซื้อจากที่อื่นมา การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย เราใช้แผงขนาด 40 วัตต์นะครับชาร์จแบต 12 โวลต์ 2 ลูกนะครับประมาณ 2 วันนะครับแบตเตอรี่จะเต็มเราสามารถตัดได้ประมาณ 3 ชั่วโมงแบตเตอรี่จึงหมดนะครับซึ่ง 3 ชั่วโมงเนี้ยถ้าเราคำนวณเป็นพื้นที่เนี่ยเราเดินด้วย อัตราเร็วประมาณ 0.5 เมตรต่อวินาทีนะครับในการเข็นก็คือ 1 นาทีเดินได้ 30 เมตร เราจะเดินได้ประมาณ 5.4 กิโลเมตรนะครับ เมื่อเรามาคำนวณพื้นที่เนี่ย จึงทำให้เรามีพื้นที่ที่เราตัดได้เนี่ยประมาณ 4,860 ตารางเมตร หรือประมาณ 3.1 ไร่นะครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นอัตราการใช้พลังงานเทียบกับเครื่องยนต์นะครับ ก็คือว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใช้น้ำมันประมาณ 1 ลิตร เพื่อที่จะตัดหญ้าให้ได้ 1 ไร่นะครับ เพราะฉะนั้นผลประหยัดที่เกิดขึ้นก็คือประมาณ 90 บาท ก็คือน้ำมัน 3 ลิตรครับ
อันนี้ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 40 วัตต์ครับ มอเตอร์นะครับขนาด 350 วัตต์นะครับ อันนี้เป็นมูเล่ครับ ตุ๊กตาลูกปืนรูปเกือกม้าครับ อันนี้เป็นชุดควบคุมความเร็วรอบครับ อันนี้เป็น charge control นะครับ แบตเตอรี่ครับขนาด 12 โวลต์ 2 ลูกครับ อันนี้ล้อขนาด 20 เซนครับ ใบตัดนะครับขนาด 30 เซนติเมตร ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับขนาด4คูณ2นิ้วครับ คือสายพานฟันเลื่อยนะครับ
ต้นทุนและอุปกรณ์นะครับ ต้นทุนเนี่ยรวมทั้งคันเนี่ยประมาณ 7,000 บาทนะครับ ถ้าเราตัดทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันจะคืนทุนเราในระยะเวลา 1 ปี 10 เดือนครับผม ก็สำหรับในอนาคตนะครับที่เราจะปรับปรุงนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของน้ำหนักนะครับ เบาลงนะครับ เล็กลงนะครับ ใช้วัสดุที่น้อยลงเพื่อที่ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกกว่านี้ครับ คือเราเคยตัวกับการว่าไม่ปิดไฟในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน หรือว่าการเปิดเครื่องปรับอากาศที่แบบเย็นเกินไปอะไรเงี้ยครับ ผมก็มองว่าณตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเอาสิ่งพวกนี้ไปทิ้ง แต่ถ้าเกิดเราประหยัดเนี่ย เราสามารถที่จะนำเงินส่วนเนี้ย ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็ช่วย ลดต้นทุนนะครับของการผลิตกระแสไฟเนี่ยยิ่งนับวันเนี่ยมันยิ่งสูงขึ้น เพราะว่าทรัพยากรที่นำมาผลิตเนี่ยมันยิ่งหายากขึ้น